สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ กับน้องแมวแสนสวยค่ะพี่น้องเมือง เลิกเรียนแล้ว เลิกเรียนแล้วอยู่บ้านพระครูค่ะพี่น้อง โอ้ยนอน นอนสบายอารมณ์เลยแหละลูกฮะ ครับผมครับผมบางตัวก็ขึ้นมานอนบนตักแม่ บางตัวก็มาหอมโทรศัพท์ โอ้ยลูกแม่เอ้ย คมพันกลับมาจากโรงเรียนเหนื่อยๆเพลียๆหายเหนื่อยเหมือนกันค่ะ มาเจอหน้าลูกๆ โอ้ยน่ารักจังเลย ใครเนี่ยมานอนบนตักแม่เนี่ยใครเนี่ย แม่ทองเทา แม่ทองเทาก็ขี้อ้อนนะ นอนบนตักแม่เลยเหรอลูกหืใครเนี่ยใครเนี่ยหื ดู ดูเจ้าหมีทอง อันนั้นก็ดื้อสุดๆ เจ้าเสือทอง ดื้อดื้อพี่น้องเอ้ย ดื้อหลายเสือทอง ครับ รักนะลูกรักนะ แม่รักนะ แม่รัก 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 อุ้ยแม่รักได้ยังไง น่ารักจะตาย น่ารักจะตายลูกแม่นะ อุ้ยอะปุกกระดุยอะตุกกระดุยอะตุกกระดุย อะตุกกระดุยอะตุกกระดุยอะตุกกระดุยอ๋อ อืมมันเคี้ยวมันเคี้ยวมันเคี้ยวมัน มันเคี้ยว สองคนนี้หยอกกันละสองตัวนี้หยอกกัน มันเคี้ยวลูก มันเคี้ยวแม่ แม่มันเคี้ยวจังเลย แม่มันเคี้ยวจังเลยอืม ดูดูดู ดูหยอกกัน เอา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  มันดื้อได้ค่ะมีท้องเนี่ยดื้อดื้อ หยอกเขาสู้เขาไม่ได้ก็ ลองอันแนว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  ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องคงพันตุลากันขอบคุณหลายๆเลยเด้อค่ะเด้อ เบิ้งน้องแมวหยอกกันค่ะพี่น้อง อ่าหลังเลิกเรียน บรรยากาศ บ้านพักครูค่ะ อืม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 ใครเนี่ยใครเนี่ยใครเนี่ยอืม อืม เสือทอง วิ่งไปแล้ว นี่ก็หยอกกันธรรมศาค่ะพี่น้อง เจ้าหมีทองกับเจ้า กวางทอง หยอกกันเหนื่อยก็หยุด อืม อืมอืม ยังไงลูกหื ทองสีทองกวาว ทองกวาวก็จะหอมแม่ เอาทำอะไรกันครับทำอะไรกันจะเล่นอะไรกัน ดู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  เล่นตามภาษา พอแล้วมั้งลูกเอ้ย พอแล้วลูกพอแล้ว น้องหมีไม่เอาลูกน้องหมีไม่เอาเดี๋ยวสู้พี่เขาไม่ได้ จ๊ะเอ อุ้ยตาย ดูดูดู มาลูกแม่มา พอแล้วพอแล้วพอแล้วอาย ดำมาลูกมามามาหาแม่ มาหาแม่เลยมาหา ไม่ยอม ดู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  แกล้งเขา อืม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  หยอกกันเด้อค่ะพี่น้องบ่แม่นแมวมัน ทะเลาะกันเด้อหยอกกันตามภาษา ตามภาษาวัยเด็กค่ะ หยอกกันเหยาะพุงเหยาะอะไร อืมตามภาษาเขาแหละ อันนี้ก็จะเป็นเจ้า ทองกวาวค่ะ พี่ทองกวาว เลิกเลิกเล่นได้แล้วมั้งลูก กวางมาหาแม่มาลูกมา เอ๊ะทองดำไปไหนทองดำยังไม่มา มาลูกมาเอา เล่นกันอยู่อ่ะ ตามสบายเลยลูก อยากเล่นกันก็เล่นไป ว้าย ทองดำอยู่ในห้องทั้งวันเลยลูก พี่ทองดำอ่ะโอ้ย ทองดำ โอ้ หนูอยู่ในห้องทั้งวันเลยลูกโอ้ขอโทษนะลูกนะ โอ้ไปห้องน้ำยังลูกไปห้องน้ำยัง เอาคุณพ่อ คุณพ่อปิดประตูไว้คุณพ่อลืมมั้งเนี่ย คุณพ่อลืมเหรอลูก ไปห้องน้ำไปลูกไป โอ้ทองดำลูกแม่โอ้ ตอนนี้อยู่บนบ้านค่ะพี่น้อง ไปทองดำไปเข้าห้องน้ำไปลูกไปคนเก่งของคุณแม่ปะ ไปไปห้องน้ำหรือเปล่าครับโอ้ ไปทองดำไปเข้าห้องน้ำไปลูกไป ไปปะ ทองดำครับ โอ้มืดตื้อๆเลย ทองดำครับผม ทองดำลูกแม่ไปห้องน้ำปะลูกปะ พาแม่พาไปห้องน้ำปะ ทองดำครับ มันเขี้ยว มันเขี้ยวพี่น้อง คุมพันก็ยังคันเขียวเลย มันน่า มันเขี้ยว อ้าไอ้มืดตื้อเลยมืดตื้อเลยใครเนี่ย เดี๋ยวแม่เปิดไฟก่อน อ้าว ครับผมไปไปลูกไป มาเร็ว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 ไปห้องน้ำไปห้องน้ำ ไปห้องน้ำเร็ว ไปห้องน้ำเร็วไปกินน้ำไปห้องน้ำเร็ว อ้าย ให้พี่เขากินน้ำ กินอาหารกินน้ำ หิวข้าว กินเลยลูก ทองเท้าเอ้ยทองดำค่ะพี่น้องกินข้าว กินหัวอาหาร น่าจะหิวมาก อร่อยไหมลูก ทองสี่พันกับทองดำกินข้าว กินหัวอาหาร อร่อยมากเลยลูกเอ้ยลูกแม่อร่อยมากเลยเหรอ กินเยอะๆเลยลูก ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆนะคะ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันธุ์ตุลากัน ขอบคุณหลายๆเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆที่เป็นกำลังใจให้ช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะคมพันธุ์ตุลากันก็ถ่ายภาพถ่ายวิดีโอน้องแมวสวยๆมาฝากเด้อค่ะพี่น้อง เป็นพฤติกรรมของน้องแมวกินอาหารบ้างวิ่งเล่นหยอกล้อกันบ้างกัดกันเล่นบ้างตามภาษาค่ะพี่น้อง เป็นวัยของเขาเป็นวัยรุ่นเล็กๆเขามันเคี้ยวเขาก็กัดกันเล่นแล้วเขาก็ เหนื่อยก็มาหอมแก้มกันเหมือนเดิม ตามพฤติกรรมของแมวน้อย น่าจะอร่อยมากค่ะพี่น้อง กินใหญ่เลย อร่อยไหมครับทองสี่พัน ทองดำ เจ้าทองดำกินหัวอาหารค่ะพี่น้อง กินข้าวแล้วก็กินน้ำ อันนี้ทำอะไรเนี่ย กินน้ำค่ะพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องโคมพันตุลากันขอบคุณหลายๆเลยด้วยค่ะ ออกมาลูกมา โอ้ น่ารักจังเลย น่ารักจังเลยจ้าเอจ้าเอ แต่แล้วก็ไปห้องน้ำอืม อันนี้ใครเอ่ยฮะ ใครเอ่ยหันหน้ามาหาแม่สิหันหน้ามาหาแม่หน่อย ว้าว ว้าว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  เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ อืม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  มันเขี้ยว หยอกกันแล้วแม่กับลูก ใครเนี่ยอยู่บนตักนี่ หืม ใครอยู่บนตักแม่หน่อยใครใครใครเบิ้งพี่น้อง ทองทองอะไรเนี่ยทองสี่พันหนุนตักแม่โอ้ อ้าว เอา เออโอ้ เจ็บลูกเจ็บ เอา ไม่หยุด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  ไหนแม่ดูสิ อืมกินน้ำ เล่นกันเหนื่อยแล้วมากินน้ำค่ะพี่น้อง อืมน่ารักจังเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ